เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันบ้างนะครับโดยล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตฤดูการผลิตปี 62/2563 นะครับตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัติในหลักการไปแล้วเมื่อเดือนเมษายน 2563 ที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้สาระประโยชน์ดีๆกับเราทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมกับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามนะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ย คณะรัฐมนตรีนะครับได้มีมติรับทราบอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คืออัตราตันละ85บาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกรายเลยนะครับรายละไม่เกิน 5,000 ตันและอัตราตันละ92บาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานทุกตันอ้อยนะครับตามมาตรการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากการเผาอ้อยโดยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือได้ภายในเดือนมิถุนายน 63 นี้แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ได้ประโยชน์ทั้ง2ต่อก็คือได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยในการจัดซื้อปัจจัยการผลิตและยังเป็นการจูงใจให้เกษตรกรตัดอ้อยสดนำส่งโรงงานเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยลดปัญหาการเผาอ้อยนะครับอันเป็นสาเหตุของฝุ่นละอองที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งคาดว่าสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้กว่า 300,000 รายทั่วประเทศนะครับสำหรับประชาชนสามารถตรวจสอบปริมาณอ้อยที่ตนจะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวได้ที่ LINE Official ตรวจสิทธิ์อ้อยนะครับ @103 GNRAJ นะครับและสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์กรณีข้อมูลไม่ถูกต้องได้ภายในวันที่ 19 มิถุนายน 63 ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 202 3081 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่จะได้รับในเรื่องของเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตฤดูการผลิตปี 62 และ 63 ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปแล้วนะครับก็คือ 2 กลุ่มด้วยกันอัตราตันละ85 บาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกรายรายละไม่เกิน 5,000 ตันนะครับแล้วก็อัตราตันละ92 บาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ